ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
น้ำท่วมฉับพลันในเอล บาตินา และชากียะห์ ประเทศโอมานเผชิญภัยธรรมชาติหนัก ฝนตกหนักในคืนวันศุกร์ในหลายพื้นที่ของโอมานทำให้เกิดน้ำท่วมรุนแรงทั่วประเทศ พื้นที่ของเอล บาตินา และชากียะห์ได้รับผลกระทบเป็นพิเศษ แม่น้ำที่แห้งขอดเต็มไปด้วยน้ำเชี่ยวกรากทำให้เกิดความโกลาหลและการทำลายล้าง การเดินทางไปมาระหว่างเมืองแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และถนนสายหลักก็เต็มไปด้วยน้ำ เมืองซูได้รับความเดือดร้อนมากที่สุด ถนนเป็นเหมือนแม่น้ำ รถและบ้านเรือนถูกน้ำท่วม ไฟฟ้าดับ และหลายครอบครัวต้องอพยพออกจากบ้านของพวกเขา ในพื้นที่ลุ่มหน่วยกู้ภัยกำลังยุ่งอยู่กับการล้างถนนและขจัดสิ่งกีดขวางแม้ในช่วงฝนตก และทำให้ชีวิตกลับคืนสู่สภาพปกติโดยเร็ว รัฐบาลเตือนว่าแม่น้ำจะล้นอย่างต่อเนื่อง และใครก็ตามที่ข้ามแม่น้ำผิดที่จะถูกปรับและถึงขั้นจำคุก พายุฝนฟ้าคะนองทำให้เกิดฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมในจังหวัด ทางใต้
Heavy rains on Friday in various parts of Oman caused devastating flooding across the country.
โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน เมืองหลวงของ จังหวัดซาลาลาอุตุนิยมวิทยาโอมานรายงาน ว่าในช่วงระหว่างวันที่
The areas of El Batina and Sharqiyah were particularly affected.
15-17 กรกฎาคมในจังหวัด โคฟา
The beds of dried-up rivers filled with water and rushed swiftly,
มี ปริมาณน้ำฝน 351 มิลลิเมตร ซา ดา
creating chaos and destruction.
262 มิลลิเมตร และซาลาลา 202 มิลลิเมตร
Moving between cities became almost impossible, and the main roads were blurred.
คาด ว่าฝนจะตกหนัก อีกหน่วยงาน สาธารณะเพื่อการ
The city of Sur suffered the most.
ป้องกันพลเรือนและรถพยาบาลกล่าวว่ามีผู้เสียชีวิต 1รายเมื่อบ้านพังถล่ม
The streets were like rivers, cars and houses were flooded, the power supply was cut, and many families had to be evacuated from their homes in lowland areas.
และอี กรายเมื่อรถ ถูกน้ำพัดพา ไปในเมืองซาลาลา เมื่อวันก่อนมีรายงานการเสียชีวิตเมื่อ ชายคนหนึ่ง พยายามที่ จะข้ามกระแสน้ำ PACDA
Clearing roads and removing obstacles made during the rains and getting life back to normal.
ช่วยชีวิตผู้คนหลายสิบคนจากน้ำท่วม ห ลายคนมาจาก
The government has warned that the rivers will continue to overflow and anyone who crosses the river in the wrong place will face fines and even jail time.
ยานพาหนะที่ไหลไปกับน้ำ และเกยตื้น เจ้า หน้าที่ยังอพยพ ผู้คนราว 100 คนและส่งอาหารให้ชาวบ้านที่ติดอยู่ในหมู่บ้านชานเมืองซาลาลา
Days of stormy weather brought heavy rain, triggering flooding in the southern province, in particular in the provincial capital Salalah. Oman Meteorology reported that, in a period from 15 to 17 July, Mirbat in Dhofar province recorded 351 millimeters of rain, Saada 262 millimeters and Salalah 202 millimeters. Further rain is expected.
The Public Authority for Civil Defense and Ambulances said one person died when a house collapsed and another when a vehicle was swept away by water in Salalah on 16 July. An fatality was reported the previous day when a man died in floodwaters attempting to cross a wadi. The rescued dozens of people from floodwaters, many of them from stranded vehicles. Authorities also evacuated around 100 people and delivered food to residents stranded in villages on the outskirts of Salalah.
واحد واحد بيك وادي مديوي ها. لا لا كي.
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด